สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมบอนสีนะครับบอนสีก็จะมีหลายประเภทนะฮะ อ่าจะมีแบบการเลี้ยงแบบอบแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะ อ่ะอันแรกนะครับ เพชรเจ็ดสีฮะอันนี้จะแบบอบนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะโตช้าแล้วก็ไม่อยากให้โดนแดดนะครับขนาดไม่โดนแดดใบยังไหม้เลยนะฮะ นี่ฮะเห็นอยู่เหลืออยู่สามนะฮะ สามใบหนึ่งสองสามฮาร์ฟด้วยนะครับเพชรเจ็ดสีฮะ อ่ะไปดูต้นต่อไปครับต้นต่อไป อ่าอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับไอ้น้ำเดี๋ยวนี่นะฮะ ก็จะเดี๋ยวมีอยู่กี่ใบสองใบนะฮะแล้วก็อีกยอดหนึ่งที่กำลังแทงขึ้นมานะครับ อ่ะมันจะอาจเป็น หมอกๆเลยนะฮะเห็นอยู่นะฮะ ต่อไปนะครับพรหมพิมานอันนี้เหลืออยู่หนึ่งใบกำลังจะแทงหลอดขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ อ่ะมาต่อตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นอ่าที่เพาะไว้นะครับผ่าหัวออกมา อยู่ในอบหมดเลยนะฮะ ก็จะมี ชายชลทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้มีสี่ต้นกำลัง แทงเขี้ยวขึ้นมานะครับแต่ละอัน เนาะดินก็จะ มีอะไรบ้างครับมี สเฟกตมอสนะครับแล้วก็มี พิสมอสนะครับมีทรายแล้วก็มี ขุยมะพร้าวนิดนึงนะฮะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นชายชลเหมือนกันนะฮะชายชล อันนี้จะเป็นในห้องนะฮะ อันนี้รู้สึกว่ามันโผล่ขึ้นมาแล้วแหละผมก็กลบไปอีกนะฮะรอบหนึ่ง อ่ะ ช่างมันครับไม่เป็นไร โผล่ไปอีกก็เพาะไว้หลายๆแบบนะฮะจะได้เห็นความแตกต่างนะฮะอ่ะไปดูต้นต่อไปครับ มาดูตรงนี้นะฮะอีกอันนึงก็ อันนี้จะเป็นส่วนของอ้าวมองเห็นไหมครับเนี่ย เป็นส่วนของอ่า มัคควานรังสรรค์นะครับมัคควานรังสรรค์ อันนี้ก็จะมีเขี้ยวอ่ามีต้นหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งต้นมองเห็นไหมฮะเนี่ย หนึ่งต้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่แยกออกกระถางนะครับแล้วก็อีกสามต้นกำลังตามมานะครับเป็นเขี้ยวแล้วล่ะ นี่นะครับเป็นการอบแบบนี้นะฮะอ่ะต่อไปจะไปดูต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เฟบมาตรงนี้ครับ อันนี้สุ่ม ปกติเขาจะเอาไว้ขังไก่นะครับแต่ว่าผมเอาไว้ขังชายชลนะฮะ เออเลี้ยงแบบนี้ดีครับนี่ฮะนี่ยกออกมาเมื่อกี้เลี้ยงแบบนี้ดีนะฮะ ก็ด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นทรายนะฮะ ทรายไว้เห็นไหมฮะทรายทั้งหมดเลยครับมันจะเย็นฮะ แล้วก็เป็นถาดรอง นี่นะครับอันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไป อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนดินนะผมก็เลยยังไม่แช่น้ำนะฮะเดี๋ยวดินมันจะลงไปสกปรกนะครับเห็นไหมฮะ นี่เพาะเองนะฮะนี่ ชายชลฮะ เลี้ยงแบบนี้โตไวครับแล้วก็เย็น นะฮะ นี่แบบนี้นะครับ ลองไปทำดูก็ได้นะครับมีวงบ่อแล้วก็เอาทรายลงไปก่อนรดน้ำให้ชุ่มฮะ แล้วก็เอามาตั้งไว้แล้วก็หา ที่ผมเอาเอาสุ่มไก่ครอบไว้ครอบไว้เนี่ยนะฮะเพราะว่ากันพวกหอยทากนะฮะหรือว่าแมลงต่างๆมันชอบเข้ามาหอยทากนะฮะกลางคืนนะ นี่อย่างนี้เข้าไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ ฟับมาตรงนี้ครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วครับเลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะ นี่ฮะใบใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือนะฮะดูฮะนี่นะฮะกลบเลย ป้ายทุกใบแบบนี้ฮะ กลบกลบมือเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ นี่นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่กัดเท่าไหร่นะครับสีก็เพิ่งจะออกอันนี้ไม่กัด เดี๋ยวมันค่อยกัดมาเรื่อยๆนะฮะแต่มีถาดน้ำรองทุกอันนะฮะ อ่าอันนี้เหลือใบเดียวเพราะผ่าหัวออกมานะครับ นะฮะนี่ อันนี้จะเป็นมิ่งมงคลนะครับใบใหญ่เหมือนกันฮะเท่าฝ่ามือเลยฮะ เอามือโอ้นี่แทงหลอดวันนั้นเห็นทางแทงหลอดอยู่นะฮะ อันนี้ก็รอเขาอ่าขึ้นใบใหม่นะครับเพราะผ่าหัวเข้าไป นี่นะฮะนี่คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงที่จะทำให้ชายชลนี่ฮะผมจะเททรายไว้หมดเลยแล้วก็รดน้ำให้มันชุ่ม นะฮะแล้วก็มาวางไว้ในที่ร่มรำไรอย่างเงี้ยฮะแดดส่องนิดเดียว เขาจะโอเคเลยครับแล้วก็หาที่ค้ำก้านเขาหน่อยเนาะบางทีลมอะไรมาอย่างนี้นะฮะ กลัวใบเขาจะหักนะฮะนี่เซตแบบนี้ครับเดี๋ยวไปชมในตู้อบฮะอันสุดท้ายแล้วครับ มาครับแหมพื้นที่เรา เยอะนะครับเราก็เลย ทดสอบไว้เรื่อยๆ <laughs> นี่นะฮะ ตู้อบบางทีทุกที่เขาจะอ่าข้างบนนะฮะแต่วันนี้ ไม่เป็นไรนะครับมุดข้างล่างฮะ นี่พอเข้ามาแล้วก็จะเจอแบบนี้นะครับอันนี้รวยล้นฟ้าอันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะครับ ป้ายสีเบญจรงค์นะฮะ นี่แล้วก็ ชายชลอีกอันนึงนะฮะพึ่งป้ายอันนี้เป็นเทพอักษราครับนี่กำลัง แทงยอดนะครับแทงยอด นี่ด่างแบบนี้ครับ อันนั้นชมพูทวีปนะฮะเล็กอยู่ แล้วก็มีเศรษฐีพันล้านนะครับ เล็กๆอีกนู่นเนี่ยฮะนี่ก็เศรษฐีพันล้านทั้งหมดเลยยังยังไม่ป้ายเลยนะฮะ เราก็เอามาอนุบาลไว้ก่อนตรงนี้นะครับตรงไหนที่ต้นที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เอามาไว้ตรงนี้ก่อนให้เขาได้อ่าเซต ตัวนะครับแล้วก็อุณหภูมิที่มัน มันโอเคนะครับมันก็จะทำให้พืชเราโตไว นะฮะแล้วยิ่งเข้าหน้าหนาวด้วยนะครับ ก็ควรจะมีตู้อบไว้นะครับอ่ะอีกอีกอีกนึงฮะเดี๋ยวให้ดูหน่อยนะครับอีก อีกต้นหนึ่งโซนหนึ่งครับ มาอีกโซนฮะ โซนนี้จะเป็นอ่าพื้นที่ ว่างเปล่าแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำคำนะฮะเราก็เลยเอา อ่านี่นะครับ เอามาโปรยไว้ เอามาลงไว้นะฮะให้มันเป็นป่าขึ้นเพราะว่าดูฮะ เห็นบอนที่แบบ อ่า ที่แบบไม่ได้มีราคาเลยนะครับมันขึ้นเยอะเหลือเกินนะฮะก็เลย ไหนลองเอามาดูซิอันไหนที่มันราคาเบาๆเลยนะฮะเช่นสาวน้อยปะแป้งอะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าอีเหนาอย่างงี้นะฮะ โอ้ปรากฏว่านะฮะดูฮะ เฮ้ยเขาชอบแบบนี้เนาะ เขาชอบแบบนี้นะฮะ นี่เอามา ทิ้งไว้นะครับดูฮะ เนี่ย บอนกระดาษ นะครับ เนี่ย ดูฮะ เขาชอบแบบนี้แหละครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับเป็นสาวน้อยปะแป้งที่เลี้ยงไว้แล้วโอ้โห ใหญ่เลยฮะ อ่ะมาดูโซนนี้นะครับอ่ะเดินผ่านกล้วย ตานีด่างมาหน่อยนะฮะ ฟึบ เนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะครับกวัก นางกวักเนาะนางกวักนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรนะนกคุ้มใช่ไหมครับ นี่ฮะอยากให้ดูสาวน้อยปะแป้ง เหมือนเมืองเกาะเกร็ดเลยนะฮะ ดูฮะใบใหญ่มากมีฮาร์ปด้วยนะฮะ แต่จริงๆใบมันน่าจะตายแล้วนะครับใกล้แล้วนะฮะปลดระวางเรียบร้อยโอ้แต่เขามีกอเยอะมากนะครับ อันนี้ราคาไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันสวยดีนะฮะ ก็เลยปลูก ทิ้งไว้ให้ดูเฉยๆนะฮะนี่ เนาะก็จะเป็นโซนแบบนี้นะครับอันนี้กล้วยเพิ่งตัดไปนะฮะ วาคอม อ่าให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับสวนบอน ใครที่คิดจะทำก็ลองดูแล้วกันนะฮะเพราะว่าใช้พื้นที่ตรงที่มันอ่า ว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์เอาทรายไปเทลงนะครับแล้วก็ หาพื้นที่ให้มันเย็นๆหน่อยนะฮะ บางทีมันสร้างรายได้ให้กับเรานะครับแล้วมีความสุขด้วยนะฮะปลูกต้นไม้ใครที่ กำลังคิดจะหาธุรกิจหรือว่า สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขนะฮะก็ทำไปเถอะครับนั่นคือ อ่าการปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ดีหมดนะครับไม่มีโทษหรอกครับ นะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะฮะไม่ได้ทำคลิปนานก็วันนี้ให้ดูเยอะเลยฮะเดี๋ยว ครั้งต่อไปนะครับจะให้ดูกล้วยด่างแล้วครับคราวนี้กล้วยด่างอะไรเข้ามาบ้างอะไรเกิดขึ้นมาใหม่บ้างเนี่ยนะฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะนี่คือบอนสีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ